เปิดใหม่แล้วคนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันจะแจ้ง
นี่เป็นร้าน
noti
อันยอง
อันยอง
Hello from Indo.
Hello from Thailand.
Hi. Hello from from Thailand. View request ไหนดูซิว่ามีใครเข้ามาดูไลฟ์เราอีกหรือเปล่า ไม่มีเลย มีแต่พี่เติร์ด
หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่มีเพื่อนวะ
เฮ้ยมีมีอยู่มีอยู่เขากำลังเข้ามา สวัสดีครับพี่นัทสีผมสวย แน่นอนเลยครับ ผมใช้โรแลนด์พิกเซล Hello from Thailand too.
หน้ากล่องนะครับได้ครับ
ใครนะครับพี่รูตูเป็นเพื่อนพวกเรานะครับโปรดเข้ามา
อันนี้คือหน้ากล่องที่พี่เติร์ดที่พี่เบิร์ดให้มาครับ
ใช่ครับ ชวน ดี วาย มาไลฟ์ไหน ดี วาย ดี วายไม่เห็นเข้ามาดูเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีใครเลย
งอนงอน
ตั้งเป็น breaking เลยดีกว่า นี่คือช่วงพักเบรกนะครับ
ใช่เราว่าจะพักเบรกกันนะสี่ชั่วโมง
เอาตั้งกล่องไงให้มันแบบนี้ดีวะ
ท่านอนเลิศมากทั้งคู่
เราไม่เห็นท่านอนหรอ ไม่เห็นเห็นแต่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มันเห็นตั้งแต่แรกที่มึงนอนแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs>
มันตั้งไง ให้มัน
Hello from Cambodia.
ปิดจอดีวะ
Hello.
Hello.
Hi.
ปิดไม่ได้
ขอสมัครเป็นเพื่อนค่ะ ได้ครับ ผมให้คุณเป็นเพื่อนได้
ดังนั้นก็อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูข้างบนสตูก่อนนะครับ นี่นะ
ตื่นเต้นไหมใกล้รับปริญญาแล้วตื่นเต้นมากครับ
ดูอะไรอ่ะอ๋อ
ไปดูหมอมาหมอบอกจะได้แฟนใส่แว่นครับ เธอ ผมไม่ได้ใส่แว่นครับ
โคตรเย่
มันเป็นแว่นกันแสงนะฮะ จากแบรนด์ตัวโอนะครับ
ไม่คนดูทวิชสามร้อยเลยว่ะ
จริงเหรอ
เออสองร้อยที่ผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย
เก่งมาก
สุดยอดเดี๋ยวพี่ไลฟ์ไปเรื่อยเดี๋ยวคนก็เพิ่มกันเรื่อยๆ ถ้าจะคิดอ่านจะไปทำงาน ไปทำงานเลยครับ หาตังค์ให้ได้เยอะนะครับทุกคน
เอามาดูสักอันฮะ ตั้งไงดีวะ
View request Add a moderator to your life คืออะไรอะ
ผู้ไม่รู้อะ
ให้คน moderate ได้ว่า ใช้ทำอะไรเงี้ยแบบบล็อก หรืออะไร
อ๋อ
เลิกไลฟ์กันกี่โมงครับ ไม่รู้ครับ แล้วแต่อารมณ์ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีเพื่อนเราเข้ามาดูไลฟ์
อยากฟังแจ็คกี้ร้องเพลงไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา
เธอไปทำอะไรตรงนั้น
มันร้องไง
มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ สิ
Invite to join
คือโตแล้วจริงปะ
อืม
หาโตซื้อปะ
ญี่ปุ่นหยุนปี้
ญี่ปุ่นหยุนปี้เกาหลีกีเหลา
กีเหลาแฮ่
It's very cold in Japan and I wanna go to Thailand ค่ะ ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ ผมอยาก กิน ไม่ได้ละ กินไม่ได้
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วจะน้ำหนักขึ้น
ใช่ ขึ้นมาเยอะมาก ผมไปแค่เดือนเดียวผมขึ้นมาหกโล จิ้มแก้วโอนหนึ่งหมื่นค่ะ จิ้มแก้ว
ไม่มีเพื่อนเลย
ใช่เราเป็นคนไม่มีเพื่อนไงเรามีกันอยู่แค่นี้แหละ <laughs>
กู request ไปอ่ะ
พี่จะจอยเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ โอเค
เอ่อ
แล้วก็ปิดลำโพง
ใน stream ก็อันนี้ไปก่อนนะ
โอ้พี่แจ๊คโอเค
ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
อืมนะหาฟิลเตอร์อยู่ เอ๊ะฟิลเตอร์เมื่อกี้ ใช้หายไปไหนแล้ว
ต่อเสร็จแล้วเหรอครับพี่แจ็ค
ยังครับ
ต่อไม่ เสร็จฮะผมพักอยู่
กัน ไม่มีฟิลเตอร์
อันนี้คือ stream ดูอยู่แล้วกี่คนครับ
น่าสามร้อยกว่า
สองร้อยสิบหกละลดละ
เตอร์สุดยอด
ขอพิกัดหมาเขียวค่ะ
หมาเขียวคืออะไร
หมาเขียวอันนี้เหรอฮะอันนี้ไม่ใช่หมานะครับทุกคน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมา
อันนี้เป็น ตุ๊กตาของใครนะใช่เป็นโน้ตอุดมใช่ไหม
โอ้โหแจ็คฟิลเตอร์มันหนักมากเลยอะตาตาแบบกระพริบเลย
แต่ พี่เชษซื้อมา
ฟิลเตอร์หัวใจนะ คือไหนอะ
กูจะกินแบบมีหัวใจ
หน้าเหลียวปะ
ไม่เลียวนะ ถือว่ามันเลียวให้แล้วแต่ผมไม่เลียวอ่ะ
ไม่ของกูอะ เหลียว
อ๋อ
ก็ยังไม่มีเพื่อนอยู่ดีเนาะเราทุกท่านแล้วแล้วอะ
เล่าถึง Trinity Checklist อี พี ล่าสุดหน่อยค่ะ Checklist ล่าสุดเราไปทำอะไรมา เล่น surfboard อะ
เล่น surf
เล่น surf เขาเรียก Civic Surf
wake surf ซึ่งมันยากมากนะมันมันยากกว่าที่เราคิดไว้
ใช่ เจมส์เจมส์ join เว็บไปที
โย่พี่ระดล โย่ กด wave ไปหนึ่ง วัน
สวัสดีครับ Flash P
พาผมไปกินข้าวหน่อยครับพี่พี่ได้ดิพี่
จอยไลฟ์ไหม
นัดวันมา นัดวัน มา
พี่เจมส์จอยไลฟ์ไหม
พี่เจมมา ไลฟ์ด้วยกันไหม พวกมาจะ เสร็จแล้วครับมาดินเนอร์ไหมครับได้ครับจัดไปครับ
อยากกินฝีมือเชฟเจมส์ครับ
แต่มัน ไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ดีต่อข้อเข่า
อันนี้บทกู
แต่แดก เฮ้ยแดกกิน ขอโทษครับลั่นเนี่ย คือประเด็นอะคือใส่ฟิลเตอร์หน้าแล้วแต่ลืมใส่ฟิลเตอร์คำพูด
ไม่เมื่อกี้กดปิดฟิลเตอร์
ผิดฟิลเตอร์
เมื่อกี้ไปแบบฟิลเตอร์ เอ่อคำคำ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ลั่นเลย ไม่เป็นไร เรื่องปกตินะทุกคน
ต้องบอกว่าต้องบอกเด็กสมัยนี้ว่าอย่าพูดตามนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโย่ ทำไรอ่ะ
โย
โซมมากินข้าวอยู่กินมาล่าอยู่
กินหม่าล่าที่ไหน
นี่กินด้วยอ่ะ
กินที่ที่สาทรใกล้บ้านเติร์ดอ่ะ
เฮ้ยมาทำมาแถวบ้านผมผมมาแถวบ้านไอเช่กันแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นบอร์ดเกมต่อไปปะเดี๋ยวไปเล่นบอร์ดเกมต่อ โอ้ยหาฟิลเตอร์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหน้าไม่รอดเออบอร์ดเกมบอร์ดเกม
บอร์ดเกมเหรอ เล่นใครอ่ะ
วันนี้หน้ามึงแดงนะ หรอ แดงก็ชมพูอ่ะหน้าออกชมพูอ่ะอะไรนะ อ๋อไม่
อ่ะอันไหนดีอะฟิลเตอร์ไหนดีอะ
สีออกชมพูอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยน่ารักดี
เล่อีกแล้ว
อะไรไอ้ถ่ายแก้ม
ที่
ออกอะไรวะ สีมันแบบชมพูชมพูอะไรอะไรมึง
อะไรเนี่ย
หากันมันชื่ออะไร เกาหลีหรือว่าอะไร
มาเล่นบอร์ดเกมไหมไปเจอกันแจ็คเลยอยู่ใกล้นี่
ที่ไหน
ที่มันออยๆป่ะไม่ใช่ป่ะ
แถวแถวแถว ตอนแถวพระรามสามมันใกล้กันปะวะทุ่งมหาเมฆอะไรเงี้ย
โชว์ดิ ตามมา
ได้ไลน์มา เอ้า
เอาอยู่ก็ไปอ่ะ
เจมี่เลฟ
เจมี่เล็บ
เสร็จแล้วก็ไปเลยอ่ะ
อืมชวนเล่นบอร์ดเกมแล้วก็หายไปเลย
อะไรวะเนี่ย
ได้ครับ ถ้ายังไงก็ถ้าคนยังดูไลฟ์นี้อยู่ก็ไลน์มานะฮะ อุ้ยกล่องเลโก้ตก
อ๋อกดผิด
คนดูสองพันกว่าสุดยอดไปเลย
ใช่
stream เหลือสองร้อยยี่สิบเจ็ดละ
เรายังคงหาเพื่อนอยู่อีกเหรอ
อืม
เราเหงาเนาะ
ใช่
แล้วเราจะปิดไลฟ์เพียงแค่นี้
เออ ปิดไลฟ์เปล่า
แล้วก็
นั่งเมาส์มอย
นั่งเมามอยแล้วค่อยไปต่อต่อ
ป่ะงั้นเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วกัน
ได้ครับทุกคน
ปิด stream ก่อน
so we gotta go.
Alright, fam.
เจอกันครับ
Alright, see ya. Peace out.
Thank you for coming today. See you next time.
See you.
Thank you for watching, and we'll post a picture once we're done with the Lego.
Yep.
So for now, see ya.
Peace.
See ya. เจอกันนะครับทุกคน